ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่สัญญากันไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับทำการเคลือบ กำลังนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังจะพาไปตรวจงานนะฮะแล้วก็อบอินฟราเรดกันด้านนอกขอบคุณนะฮะที่ฟ้าฝนยังไม่ตกนะครับจะได้ออกไปอบกันข้างนอกได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับการตรวจงานนะสำคัญมากนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะทุกๆคนเลยนะครับ กำลังจะพาเขาไปตรวจงานข้างนอกนะครับเราพามาดูข้างในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า เงาขนาดนี้นะครับแต่ว่าถามว่าข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่า หลังจากการที่เคลือบแก้วมาแล้วต้องตรวจงานเนี่ยสำคัญมากๆนะบอกเลยว่าสำคัญจริงๆนะครับอันนี้เรากำลังพาไปดูนะฮะ สำหรับข้างนอกเนี่ยจะเห็น ถึงรอยน้ำยานะครับที่เขาเรียกว่าเช็ดไม่หมดนะฮะเล็กๆน้อยๆนะหลายๆคนนะครับสงสัยฮะว่าร้านผมอยู่ไหนนี่ครับตรงข้ามลูก อาคารวัดพระธรรมกายนะครับนี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกการตรวจงานเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เราเห็นอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ถ้าเห็นอยู่ข้างในจะไม่เห็นน้ำยาเรามาดูข้างนอกน้ำยาจะเต็มเลยเห็นไหม นี่สิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือพวกน้ำยาพวกนี้เราจะต้องเช็ดให้หมดนะฮะ เรามาเก็บงานกันก่อนที่เราจะอบนะครับเพราะว่าถ้าอบแล้วเนี่ยก็จะยาวเลยนะครับก็จะเอาออกที่ค่อนข้างยากเพราะว่าน้ำยาจะเริ่มแข็งตัวแล้วก็เซ็ตตัวเข้ากับสีรถนะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ หลายๆที่อาจจะไม่อยากให้ดูหรอกครับแต่ที่จริงเนี่ยงานมันอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับรถสีดำเป็นรถที่ทำแล้วเงานะฮะ ยิ่งเงาก็ยิ่งเห็นนะครับยิ่งเห็นก็ต้องยิ่งทำให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ ส่งงานลูกค้าและขั้นตอนการอบเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะฮะเพราะว่าอบแล้วเนี่ยน้ำยามันจะต้องแข็งตัวมากขึ้นนะครับกับอากาศอย่างนี้ข้อดีของมันคือการตรวจงานจะได้เห็นน้ำยาเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นต้องแบบแดดโพเพโพเพอย่างเงี้ยแดดแบบไม่จัดเนี่ยจะเห็นรอยริ้วน้ำยาเต็มคันเลยลองดูดีๆนะจะเห็นรอยริ้วน้ำยาเพียบเลยนะเป็นปกตินะฮะเพราะว่า สีดำด้วยหนึ่งนะฮะสองน้ำยามีความเงานะครับแต่สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ มันคือส่วนเกินของน้ำยาที่เวลาเคลือบไปแล้ว มันเกินออกมา มันก็จะเห็นเป็นเงาถามว่าเช็ดออกไหมเช็ดออกในขั้นตอนการตรวจงานนี้นะครับก่อนที่เราจะอบนะครับแต่ถ้าอบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะบอกว่า ก็จะเอาออกได้ยากขึ้นนะครับว่าออกได้ไหมออกได้นะครับมีวิธีมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ สำหรับน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะครับ mega shield ตัวนี้เป็น Aqua Coat Pro นะฮะเป็นโปรแกรมแพ็กเกจที่สามารถทำงานและส่งรถได้ภายในวันเดียวนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าขอขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนเราสามารถตอบสนองให้กับลูกค้าได้เราจะพยายามตอบสนองนะสำหรับคันนี้สีดำนะไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่ขั้นตอนการทำงานการเตรียมผิวหรือแม้กระทั่งการอบอินฟราเรดนะฮะทุกๆขั้นตอนสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวถ้าไม่ทำหรือว่า ขาดตกบกพร่องไปแต่ขั้นตอนใดเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าไม่เรียบร้อยนะครับแต่หลายคนถามว่าอบไหมอบไหมอบครับเรามีห้องอบไว้อบอินฟราเรดครับไม่ได้มี เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆแน่นอนแล้วร้อนจริงๆนะครับยิ่งอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น เราก็ต้องอบนะฮะเพื่อให้ประสิทธิภาพของน้ำยาเนี่ย เด่นชัดมากขึ้นถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามนะครับแต่ผลงานการทำงานเนี่ยไม่แพ้รุ่นพี่เลยแต่รุ่นพี่เนี่ย จะต้องอบอยู่2รอบ3รอบมันก็จะละเอียดมากกว่าเป็นเรื่องปกติความแข็งความหนาที่มีมากกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้ถามว่าดีไหมนี่คือสิ่งที่เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมพยายามสื่อให้หลายๆคนได้เห็นว่าในขั้นตอนการทำงานเนี่ยสังเกตนะว่าไม่แตกต่างกับการทำเคลือบแก้วตัวรุ่นพี่เลย แต่ว่าน้ำยาจะหนาเท่ากับรุ่นพี่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความหนาแน่นของเขาไม่เท่ากับตัวรุ่นพี่ซึ่งทำ2 layer ด้วยตัวที่ทำ layer เดียวและสามารถส่งรถได้เลยนะครับก็อายุการใช้งานของ Aqua Coat Pro นี่จะอยู่ประมาณ2ปีไม่เกินนะครับแต่ก็ในระหว่าง2ปีก็สามารถมา maintenance ได้ตามปกติเหมือนกับรถเคลือบแก้วคันอื่นๆนะฮะเราจะมีสัญลักษณ์แล้วก็มีบัตรประกันให้ดูอย่างชัดเจนนะครับเราจะได้รู้ว่าลูกค้าทำอะไรตัวอะไรตัวไหนไปอย่างบางคนนะครับทำตัวเริ่มต้นไปงานออกมาดีก็มีเยอะแยะขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของท่านเจ้าของรถด้วยนะครับอันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับผมอันนี้พอดีว่ารู้บอกเลยแล้วกันว่าเป็นเพื่อนของน้องสาวนะฮะก็ ปกติเนี่ย ก็จะมาไกลเขาก็ จะไม่มากันแต่คันนี้ใกล้ๆด้วยแต่ว่าทำเต็มที่นะจะบอกว่าไม่ได้บอกว่า ถึงจะเป็นคนสนิทยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดนะครับอันนี้สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับสำหรับรถ Honda City นะครับสีดำนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่น RS หรือเปล่า โบด้านหลังนะครับแต่สีดำนี่โหดจริงๆนะครับถ้าเกิดใช้งานไปแล้วเกิดมีริ้วมีรอยขึ้นมายังไงครับก็กลับมาให้เราแก้ไขกันได้นะครับแต่รับรองว่ามีแน่ๆนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่านี่ขนาดก่อนเคลือบมานี่รอยเพียบเลยนะครับผมอันนี้ขอชมเลยนะฮะขอชมลูกน้องนะฮะ ขอชมลูกค้าด้วยครับขอบคุณมากเลยที่แบบ เอารถ ที่ท่านรักเข้ามาเคลือบแก้วนะครับสักวันหนึ่งนะครับลูกค้าก็จะ มาอย่างเงี้ยเรื่อยๆจากคำบอกเล่าของลูกค้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราทำรถทุกๆคันเนี่ยจากความตั้งใจเลยนะอันนี้นะครับนี่เราพามาดูกันรอบๆรอบๆเรื่อยๆ นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปอบนะครับเราตรวจงานกันสักระยะหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่ว่าตรวจงานแป๊บเดียวนะครับแล้วค่อยเข้าเลยนะครับ อังมีข้างหน้าหน่อยนึงครับตรงนี้ ตรงฝากระโปรงนะฮะเห็นปะ บริเวณนี้นิดนึงนะ สังเกตนะครับตอนนี้น้ำยายังไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เพราะว่าปฏิกิริยา hydrophobic เนี่ยจะเกิดหลังจากการอบอินฟราเรดแล้วเพราะว่าน้ำยามันตึงผิวตึงผิวเสร็จมันก็จะดีมากแต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยเขาทำ2 รอบ 3 รอบอ่ะมันตึงแต่รอบแรกๆแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้รับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับสังเกตนะครับนี่คือโปรแกรม Aqua Coat Pro เท่านั้นนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นที่ร้านนะฮะสำหรับ City นะครับก็ราคาย่อมเยานะครับไม่แพงมาก เย่ครับ <coughs> ตรงนี้หน่อยนึง มีคราบน้ำยาอยู่ ต้องใช้น้ำเนาะ เอาไปออกนะ โซนนี้ เป็นจ้ำๆอยู่หน่อยนึง โอ้เงาจริงๆบอกว่า2-3 วันนี้เจอรถเงาๆที่จริงงานผมก็ไปทำเป็นงานที่ทำให้รถเงานะแต่ว่าเจอรถเงาๆเข้าไปทุกวันทุกวันนี้ก็คือแบบแต่ละคันนี่มาแบบโหดๆเหมือนกันนะโซนนี้โซนนี้นี่โซนนี้ ทางมาโซนนี้หน่อย ก็ดูดีๆนะมันก็กลมบล็อกเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ท่านผู้ชมมาดูอยู่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเช็ดอะไรกันนะครับรถก็เงาจะตายอยู่แล้วนะครับที่จริงอ่ะมันจะมีคราบน้ำยาคราบน้ำยาส่วนเกินของการเคลือบแก้วเป็นเรื่องปกติของการเคลือบแก้วนะฮะซึ่งถ้าเป็นสีอื่นอ่ะมันอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าสีดำเนี่ย เราจะต้องทำให้ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะฮะเพราะว่าหนึ่งตัวเขาเองเวลาทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันจะเงามาก อันนี้บอกเลยว่าเงามากๆโคตรเงานะฮะ กว่าจะออกมาได้อย่างนี้ใช้เวลากันสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวถ้าโอเคแล้วเอาเข้าห้องอบได้เลยเฮ้ยอังมีตรงนี้หน่อยนึง ตัวนี้ ปุ๊บปุ๊บ เช็ดไปเช็ดมามันก็เข้าที่เข้าทางนะครับเรื่องปกตินะครับของน้ำยาเคลือบแก้วถึงแม้ว่ากลับไปบ้านมันก็จะเจออยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยน้ำยาพวกนี้มันเป็นส่วนเกินแล้วนะสามารถเอาออกได้ภายหลังไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตื่นเต้นไปนะครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับและสามารถเคลือบสีทับได้ด้วยเคลือบสีนะครับไม่ใช่ขัดสีนะเพราะน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยก็มีความหนาระดับหนึ่งนะฮะทนต่อการขีดข่วนเล็กน้อยแต่ถ้าขัดสีไม่รอดนะครับยังไงก็ออกนะครับเพราะว่าเครื่องขัดสีเขาออกแบบมาให้ขัดสีนะครับทำงานถูกต้องนะครับทำงานตรงเพงนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะต้องขัดออกนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ทนไม่ไหวนะครับ เงี้ย โอ้โหสวยงามนะฮะ เรากำลังขยับรถนะครับเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่มันดีที่สุดนะฮะ กับการ เคลือบนะครับ หักไปทางนู้นหน่อยนึง มา ตรงเดี๋ยวให้ดูตรงตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อนตรงตรงเข้าไปก่อน ตรงเสร็จนะครับตรงก่อน อ๋อเนาะอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคตรงสวยเลยนะฮะ ถอยไปหน่อยนึงนะฮะถอยไปหน่อยนึงนะครับพอ โอเคถึงขั้นตอนสำคัญนะครับอบอินฟราเรดเลยนะครับตอนนี้นะครับอีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะที่ ต้อง ใช้กระได เพราะว่าเครื่องอบอยู่สูงเหลือเกินนะครับ ไหวป่ะอันนี้กระไดเดี๋ยวล่วงมา เย่ปิดประตูไม่สนิท บิดไปก่อนเลยครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเฮียค่อยเปิดอินฟราเรดให้ ทีเดียวปึ้งเลยทีเดียว ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ก็คือบิดหมดเนี่ยแหละ เนี่ยหมดนี้เลย เดี๋ยวเปิดสวิตช์ทีเดียว ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงโอเคนะฮะ3 2 1พร้อมกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะฮะเข้ามาตั้งแต่ดูตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้จนถึงตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะขั้นตอนไหนเราใช้เวลาในการตรวจสอบค่อยๆทำมันทุกขั้นตอนนะครับข้อดีของการอบอินฟราเรดในวันฟ้าอย่างนี้นะฮะก็แน่นอนครับเรื่องของความชื้นนะครับไม่มีความชื้นในอากาศก็ช่วยให้สีไม่ว่าจะสีหรือ เคลือบแก้วก็ตามเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีไม่มี ความชื้นเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับน้ำยาก็จะเซ็ตตัวกับตัวรถได้ดีมากๆนะครับโอเคเราพาไปดูกันข้างหลังเล็กน้อยนะครับเรียบร้อยไหมนะครับผมจะดูอย่างเงี้ยเกือบทุกคันนะ ก็ถ้าคันไหน ยิ่งมีเวลาผมยิ่งต้องยิ่งดูนะครับต้องขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะฮะ อันนี้นะครับแหมสวยงามจริงๆขอบคุณท่านลูกค้าจริงๆทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ City นะครับ Honda City นะครับสีดำก็จะเห็นการทำงานตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้านะมาจนถึงช่วงบ่ายวันนี้นะฮะวันนี้สามารถรับรถได้เลยนะแต่ก็ถ้าฝนตกก็แล้วแต่ทางลูกค้านะจะรับกลับไปหรือว่าจะไว้มารับพรุ่งนี้ก็ได้นะครับพรุ่งนี้ผมรับรถเคลือบแก้ว1คันลูกค้านัดไว้แล้วนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เปิดร้านล้างรถนะครับไม่ได้เปิดให้บริการล้างรถเพราะว่าพรุ่งนี้จะทำ special เฉพาะเคลือบแก้วเท่านั้นนะฮะวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับร้อนสวัสดีจ้า